Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนนะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะในเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตก่อนนะคะแล้วก็ปัจจุบันอนาคตแล้วก็สรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงท้ายของคลิปนะคะดูให้จบเลยนะนะคะไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำก็จะได้เตือนนะคะจะได้รู้ล่วงหน้าจะได้วางแผนการใช้ชีวิตได้ดีนั่นเองนะคะจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ดูดวงยากที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยนะคะนะก็คือเอ่อเพราะว่าชาวราศีพิจิกนะมีความเชื่อเป็นของตัวเองเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์มากกว่าในเรื่องของสิ่งที่งมงายแต่ก็แปลกอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกนั้นก็ชอบดูดวงนะนะเลขไหนดีเลขไหนมงคลอะไรประมาณนี้นะคะแต่บางทีอาจจะอีกมุมนึงคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้เชื่อในเรื่องแบบนี้หรอกแต่ว่ามุมนึงก็เชื่อเหมือนกันก็ดูย้อนแย้งดีเหมือนกันนะคะโอเคมาไล่เรียงที่อดีตเลยนะคะไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีพิจิก Eight of Swords เก้าถ้วย Strength Queen of Cups และก็ต่อมาด้วย Queen of Swords นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Eight of Swords นะบอกเลยว่าในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างในชีวิตในอดีตที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะมันกระทบต่อความรู้สึกของชาวราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องของการทำงานตัดสินใจลาออกจากที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าอึดอัดหรือมันไม่ใช่หรือเป็นการตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปหรือเป็นการตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับใครหรือตัดสินใจที่จะเลิกขาดกับใครสักคนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะในการตัดสินใจในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกด้วยจริงไม่จริงคอมเมนต์บอกอาจารย์เลยนะคะและคุณเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆด้วยสำหรับไพ่หนึ่งดาบด้วยนี่นะคะแล้วก็คุณก็จะทำทำให้จนถึงที่สุดจนกว่าจะไปถึงจุดที่ตัวเองคิดว่านี่แหละคือจุดหมายที่ฉันตั้งใจไว้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าถ้วย ใบนี้นะคะก็บอกเลยว่าเป็นไพ่ประจำคนที่เป็นเพศที่สามนะคะเพศที่สามมีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เรียงกันไปนะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกก็ได้ที่เป็นเพศที่สามหรือชาวราศีพิจิกเคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับคนที่เป็นเพศที่สามอยู่ในขณะนี้หรือในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบว่า เวลามีความรักนะชาวราศีพิจิกนะคะคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทความรักหรือเป็นเหมือนสายน้ำนะคะ คน ธาตุน้ำส่วนมากเวลามีความรักนั้นคุณจะใช้ความรู้สึกนะคะใช้ความลึกซึ้งใช้ความรักจริงๆนะคะไม่ได้แบบรักแค่ผิวเผินหรืออะไรประมาณนี้นะคะเวลาเจ็บจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นเจ็บลึกซึมลึกมากกว่าคนอื่นนะคะเหมือนน้ำที่มันซึมลงบ่อทรายหรือมันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะน้ำอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เซน ไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ของผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะมีความเป็น working woman นะคะไม่ง้อผู้ชายนะไม่ต้องรอผู้ชายตลอดเวลาหรืออะไรประมาณนี้นะคะดูเป็นบุคลิกของผู้หญิงชาวราศีพิจิกในอดีตนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะเวลาที่มีความรักนะแต่ภายในจิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคลิกที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่อนโยนอ่อนหวานนะดูจากภายนอกผู้คนภายนอกก็จะเห็นคุณในรูปลักษณ์แบบนี้ แต่ภายในจิตใจของชาวราศีพิจิกแล้วค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะเวลาตัดสินใจหรือเวลาอะไรประมาณนี้จึงทำให้รัศมีของผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นนะคะไปต้องตาต้องใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือแฟนของชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องเกรงใจจะต้องเกรงกลัวนะคะต่อรัศมีของคุณเลยก็ว่าได้นะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะใบนี้นะคะบอกเลยตรงไปตรงมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเกรงใจหรือภาษาชาวบ้านเลยก็คือกลัวภรรยาหรือกลัวแฟนนั่นแหละ นะคะจะทำอะไรตัดสินใจอะไรก็ต้องไปปรึกษาภรรยาปรึกษาแฟนก่อนทุกครั้งนะคะเพราะว่าคุณมีความเกรงใจเธอมีความรัศมีของความน่าเกรงใจเกรงกลัวยังไงก็ไม่รู้นะคะจะตัดสินใจลำพังเลยคนเดียวก็คงจะไม่ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Cup ในอดีตนะคะผู้หญิงชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้อาจารย์บอกว่าในความรักในอดีตที่ทำให้คุณค่อนข้างมีความ สับสนกังวลใจ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณยังมีความสับสนกังวลใจในเรื่องของความรักที่ผ่านมาหรือในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ยังประคับประคอง หรือก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ก็รักอยู่เต็มหัวใจแต่มันก็อดที่จะสับสนกังวลใจไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยฟีลลิ่งของคนที่อ่อนไหวง่ายในช่วงนั้นของผู้หญิงชาวราศีพิจิกด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ดูแลแล้วก็รักเอาใจใส่ห่วงใยคนรักได้เป็นอย่างดีด้วยในช่วงอดีตนั่นเองนะคะนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีหลายครั้งเลยที่คุณได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะหรือเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เรียบร้อยแต่เธออาจจะเป็นคนที่อาจจะสับสนกังวลใจหรือเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายในเรื่องของอารมณ์นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแต่เธอมีความรักความหวังดีให้กับผู้ชายชาวราศีพิจิกมากๆงานบ้านงานเรือนงานอะไรเธอก็ทำให้เรียบร้อยทำได้ดีนะคะเช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Swords เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีพิจิกผู้หญิงชาวราศีพิจิกสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองและมีความแน่วแน่มุ่งมั่นบางทีอาจจะเห็นคุณเป็นคนที่แบบเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้มั่นใจในตัวเองมากเกินเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะบางคนเขามองคุณเข้ามาหรือเขาอยากจะเข้ามาจีบคุณหรืออะไรประมาณนี้ในอดีตนะจากในภาพของคุณโอ้คุณเป็นผู้หญิงเก่งนะดูแลตัวเองได้ทำงานเก่งหรืออาจจะเป็นระดับหัวหน้าไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะดูเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนี่คือลักษณะบุคลิกของผู้หญิงชาวราศีพิจิกเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพิจิก ใบนี้บอกเลยว่าส่วนใหญ่ในอดีตนะคะคุณเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีฐานะหรือฐานะทางตำแหน่งหน้าที่การงานของเธอนั้นค่อนข้างที่จะสูงหรือเด่นมากกว่าคุณและเธอมีความมั่นใจในตัวเองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะตัดสินใจมีความมั่นใจสูงและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเธอจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครทั้งนั้น ไม่เปลี่ยนเพื่อคุณนะคะไม่อะไรทั้งนั้นถ้าคุณจะรักเธอคุณก็ต้องรักเธอด้วยตัวของเธอด้วยเขาเรียกว่าอะไรบุคลิกลักษณะของเธอเลยอะไรประมาณนี้นะเธอจะไม่เปลี่ยนไม่อะไรทั้งนั้นเพราะฉันมั่นใจในตัวเอง โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำราศีสิงห์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีพิจิก หกไม้ The Empress สามเหรียญ สิบเหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วย Justice นะคะ มีความหมายลึกซึ้งอยู่พอสมควร โอเค ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ไพ่หกไม้ที่บอกให้รู้ว่าในเรื่องของการทำงาน หรือมีข่าวดีในเรื่องของการจะเริ่มงานใหม่ หรือการจบการศึกษาใหม่ หรือเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงปัจจุบันนะคะ ถือว่าชาวราศีพิจิกมีการแบบเริ่มต้นทำงานใหม่ หรือจะมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ มีโอกาสที่ดีมากๆในช่วงปัจจุบันสำหรับชาวราศีพิจิกที่รอมานานนะคะ รวมไปถึงว่าจะมีผู้คนเข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณครั้งนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ไม่ได้รวยอู้ฟู่อะไรมากมาย แต่มันมีเกียรติ มันมีศักดิ์ศรีในสังคมนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามีเกียรติมีกินแค่นั้นฉันก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องร่ำรวยอะไรมากมายนะคะ บางคนก็ มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป แต่ว่าชาวราศีพิจิกจะมีเรื่องที่จะทำให้คุณนั้นมีความภูมิใจในตัวเอง ถ้าใครตั้งใจหรือพยายามที่จะอ่านหนังสือสอบอยู่ ก็ขอให้คุณตั้งใจต่อไป เพราะว่าคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็บางคนรอที่จะโปรโมท รอที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสอันดีด้วยเช่นเดียวกันในปัจจุบันนะคะ ก็ยินดีด้วยล่วงหน้านะ ต่อมาเป็นไพ่ The Empress ใบนี้นะคะ ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ มีความรักความสวยความงามเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้ แล้วคุณเป็นคนที่ถ้ามีธุรกิจหรืออยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยากจะขายออนไลน์ จะขายครีมหรือขายอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยคุณจะสนใจเป็นพิเศษ แล้วคุณก็จะสามารถทำได้ดีเป็นพิเศษด้วยในช่วงปัจจุบันนะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้เป็นไพ่เมียหลวง ถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหม ใช่ค่ะ นะ เมียหลวงชาวราศีพิจิกนะ อาจจะไปจับได้ว่าสามีนั้นแอบไปมีเมียน้อย หรือตรงกันข้ามนะ ชาวราศีพิจิกอาจจะมารู้ตัวหรือว่าจับได้ว่าเขานั้นมีภรรยาหลวงของเขาอยู่แล้ว ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ หรือมีการได้มาเจอกันมาเจอกันเลยต่อหน้าต่อตากันเลยก็ว่าได้นะว่า ประมาณว่าเผชิญหน้ากันนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะนะ แล้วใบนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าคนที่กำลังว่าเอ๊ะวางแผนอยากจะมีลูกจังเลยหรือว่าอะไรเงี้ยมีโอกาสอันดีว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้มีข่าวดีนะคะในช่วงสามเดือน นับจากวันนี้ไปนะคะ ก็คือประมาณพฤศจิกาธันวามกราสามเดือนนี้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือมีลูกอะไรประมาณนี้ ผู้ชายชาวราศีพิจิกสำหรับไพ่ใบนี้คือนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนนั้นรูปมาในรูปแบบของภรรยา มาในรูปแบบของแม่ มาในรูปแบบของผู้หญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้ ที่ support ในเรื่องของความรักการงานการเงิน ทุกอย่างเลยนะคะ เรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะ ต่อมาสำหรับไพ่สามเหรียญใบนี้นะคะ ส่วนมากแล้วคุณมีการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกในปัจจุบันบางคนลงทุนในหุ้นนะคะ ลงทุนในการเงินลงทุนต่างประเทศ หรือว่าลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์มองเห็นว่าชาวราศีพิจิก มีการลงทุนเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ พอที่จะมีการได้ผลกำไรบ้างนะคะ ได้สังคมบ้างนะคะ หรืออะไรประมาณนี้ ในเรื่องความรักอาจารย์มองว่านะ บางคนอาจจะมีการแนะนำ แนะนำให้คุณรู้จักคนนั้นคนนี้ รู้จักกับคนนี้ไหม อะไรประมาณนี้ มีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะ อาจจะเห็นว่าชาวราศีพิจิกโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เป็นห่วงกลัวจะขึ้นคานหรืออะไรหรือเปล่านะคะ จึงมีการแบบ รับบทเป็นพ่อสื่อแม่ชักซะอย่างนั้นนะ อย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สิบเหรียญ ใบนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบมีที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีการงอกเงยหรือมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณซื้อที่ดินผืนนี้มาแค่หนึ่งล้านบาท แต่ตอน ตอนประมาณอีกสักสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยที่ดินผืนนี้อาจจะมีมูลค่าถึง สองล้านสามล้านอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือผลกำไรมันงอกเงยงอกเงยขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกเป็นที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นทรัพย์สินที่ได้จากการสืบทอดตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Justice ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ มีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะนะ ถูกก็ถูก ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ รักก็รัก ไม่รักก็ไม่รัก อะไรเงี้ย อย่ามาตามตื้อ อย่ามาตามรังควานมากมาย อะไรเงี้ย บอกไปตรงๆเลย เป็นคนค่อนข้างขวานผ่าซากนะชาวราศีพิจิกนะคะ คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลยนะ ตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ตอแหลไม่เป็นด้วยนะสินะคะ นี่แหละจึงทำให้บางคนนั้นอาจจะไม่ชอบชาวราศีพิจิก เพราะว่าอาจจะตอแหลไม่เป็นหรือว่าเป็นคนที่ตรงจนเกินไปนั่นเองนะ พูดตามความรู้สึกของตัวเองเลย แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ คนรักนั้นทำอะไรลับหลังคุณนะคะแล้วคุณมารู้ทีหลังนี่ทำให้ชาวราศีพิจิกเจ็บไม่น้อยเลยนะที่ทำทำแบบนี้กับฉันได้อะไรประมาณนี้นะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีธาตุดินและก็ราศีตุลค่ะ ต่อมาขอดูไพ่อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพิจิก ไพ่ใบแรก สามดาบ The Hierophant สี่เหรียญ Queen of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ดดาบนั่นเองนะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่สองดาบที่แสดงให้เห็นว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คบกับคนสองคนหรือคุยกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะคะนะบางทีอาจจะเลือกไม่ได้โอ้ฉันเลือกไม่ได้ฉันปิดหูปิดตาตัวเองฉันเลือกไม่ได้ฉันจะขอคบทั้งสองคนในเวลาเดียวกันเลยอะไรประมาณนี้เป็นแบบนี้จริงๆและคุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์ที่คุณไม่เลือกใครสักคนหนึ่งเลยเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคุณจะไม่เหลือใครสักคนหนึ่งเลยในชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ถ้าถึงเวลาที่ต้องเลือกขอให้คุณเลือกไปเลยนะคะคนใดคนหนึ่งนะพิจารณาชั่งใจตัวเองให้ดีๆถ้าคุณไม่เลือกแล้วคุณจะพร้อมที่จะคบกับคนสองคนไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆพอวันหนึ่งพอถึงเวลาปุ๊บ นะคะ กรรมมันทำงานทันทีก็คือคุณจะสูญเสียทั้งสองคนนี้ไปเลยนะคะมันเหมือนจับปลาสองมือแล้วก็หลุดไปเลยทั้งสองตัวอะไรประมาณนี้นะคะ นะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกก็ได้เป็นคนที่มีเหตุผลหรือใช้ชีวิตตามแบบแผนมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในการใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตเอ้อระเหยลอยชายหรือตามอารมณ์อะไรเลยนะคะแต่ใช้ชีวิตบนเหตุผลพูดกันด้วยเหตุผลพูดกันด้วยแบบ ความเข้าใจกันไม่ได้พูดใส่อารมณ์หรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้วยเช่นเดียวกันนะคะการศึกษาก็ค่อนข้างดีนะอาจจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทไปจนถึงปริญญาเอกด็อกเตอร์ได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่อยู่ในคลังสมองนะค่อนข้างเยอะนั่นเอง นะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่สี่เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะหวงของหวงห่วงคนรักหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะเกิดอาการแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่หวงสิ่งของของตัวเองด้วยรวมไปถึงหวงเงินด้วยนะคะอาจจะออก ประมาณว่า เอ่อ เป็นคนประหยัดนะอันนี้คือคำแบบสุภาพหน่อยนะเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์หรือว่าไม่อยากจะใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมากอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปเจอกับคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากหรือว่าใช้จ่ายไม่รู้จักยั้งมืออะไรเงี้ยจะไปกันได้ค่อนข้างยากนะนะคะแสดงว่าเจอคนศีลไม่เสมอกันหรืออะไรยังไงนะคะนี้ก็คอยดูกันดูว่าอันนี้จะเป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกหรือว่าเป็นไพ่ของคู่รักของชาวราศีพิจิกกันแน่แต่อาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่มีบางกรณีที่อาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ มีตามไปส่องเขานะคะเห็นเขาลงรูปคู่กับแฟนใหม่หรืออะไรก็ตามหึงตามหวงเขาอยู่ยังรู้สึกหวงก้างนะอะไรประมาณนี้อยู่ทั้งๆที่เลิกกันไปแล้วหรืออะไรเงี้ยหรือบางคนก็ยิ่งไปกว่านั้นคือกักความสัมพันธ์เอาไว้นะฉันก็ไม่ได้เลือกคุณฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นแฟนกับคุณแต่ฉันก็กักคุณเอาไว้นะกักคุณเอาไว้เผื่อว่างๆก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันว่างๆจะได้ไปกินข้าวด้วยกันว่างๆจะได้ไปดูหนังด้วยกันอะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกักความสัมพันธ์ทั้งๆที่เขาก็มีคนคุยมีคนคบอยู่หลายคนอยู่แล้วด้วยนะคะคนคนนี้ค่อนข้างเห็นแก่ตัวบอกเลย ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles ในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะคุณเป็นคนที่รสนิยมสูงมากนะนะคะในช่วงนี้ คุณมองอะไรดูเป็นมีมูลค่าไปหมดดูจะต้องเป็นคนที่แบบ เออมันต้องมีคลาสมันต้องมีความไฮคลาสอยู่ในตัวเองนะคะคุณจะเลือกใช้สิ่งของหรือจะซื้อของหรือแม้แต่จะคบหาดูใจกับใครก็ตามผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นจะดูองค์ประกอบโดยรวมนะคะหน้าที่การงานเขาเป็นยังไงนะคะ ฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมฐานะทางครอบครัวนะเพื่อนเพื่อนเขาเป็นยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย ดูองค์ประกอบโดยรวมนะคะบางคนอาจจะแค่แบบ โอ้เขารักฉันฉันรักเขาแค่นี้ก็คงจบไม่ต้องไปสนใจหรอกในเรื่องของฐานะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่นะคือจะต้องดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนที่จะคบหาดูใจกับใครนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณคิดว่าเงิน นะคะมันสามารถ ประคับประคองความรักได้บางคู่นะ อาจารย์บอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเงินก็ทะเลาะกันหรือเลิกกันก็ได้อะไรประมาณนี้จึงทำให้ชาวราศีพิจิกผู้หญิงนั้นคิดว่านะคะเงินมันสำคัญอยู่พอสมควรต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ ผู้หญิงเพศหญิงที่ให้ความอุปการะคุณนะคะหรือช่วยเหลือคุณนะคะอาจจะมาในรูปแบบของแฟนหรือภรรยาหรือมาในรูปแบบของผู้หญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้นะคะที่คอย support คุณได้เช่นเดียวกันเหมือนเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มสายเปย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะผู้ชายชาวราศีพิจิกก็จะมี backup ที่ดีในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะคะรวมไปถึงเธออาจจะมีฐานะทางสังคมฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างแตกต่างจากคุณอยู่พอสมควรนั่นเองนะคะเธอจึงสามารถ support คุณได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพิจิก เจ็ดดาบบอกเลยว่าใครต่อใครจับได้ไพ่ใบนี้โอ้ฉันไม่อยากได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์จะบอกความหมายเลยก็คือต่อหน้าเป็นคนดีดูแล take care นั่นนี่แต่ว่าลับหลังเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหล โอ้ลื่นเหมือนปลาไหลเลยสำหรับคนคนนี้อาจารย์บอกเลยนะคะแล้วคบอยู่กับคนหลายคนด้วยแล้วก็แถมมาคบคุณอีกแล้วมาพูดจาดี ใช้คำพูดใช้การกระทำให้คนอื่นนั้นหลงไหลในเสน่ห์ของตัวเองถ้าคุณเจอคนแบบนี้ขอให้คุณนั้นพิจารณาได้เลยว่าเขานั้นน่าจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลอะไรประมาณนี้นะคะหรือในช่วงนี้ราศีพิจิกนั้นจะโดนคนนินทาว่าร้ายเสียดสีนั่นนี่นะคะอยู่บ่อยๆนะคะยังไงก็เขาเรียกว่าเวลาคุณมี ผลงานหรืออะไรดีๆเด่นๆมากกว่าเขาเขาก็พยายามที่จะเสียดสีคุณพยายามที่จะนินทาใส่ร้ายคุณนั่นนี่ว่าผลงานคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาอาจารย์บอกเลยนะคะขอให้คุณเข้มแข็งเอาไว้ณจุดๆนี้เพราะว่าคุณหนีไม่พ้นกับบุคคลคนคนนี้เขาอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนเขาอาจจะมาในรูปแบบของคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเจอบุคลิกอย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้วนั้นขอให้คุณพิจารณาคนให้ดีๆนะคะก่อนที่จะรับเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะ โอเคนะถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีพิจิกก็แล้วกันนะสำหรับไพ่สุดท้ายนี่นะคะ ส่วนมากนะคะชาวราศีพิจิกก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีพฤษภราศีธาตุดิน นะคะธาตุดินค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ Page of Pentacles สองถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ดเหรียญนะคะสำหรับไพ่ Page of Pentacles อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามงอนง้ออีกฝ่ายหนึ่งหรือเป็นการขอโอกาสนะคะจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกที่กำลังไปง้อแฟนหรือที่กำลังจะไปขอโอกาสจากแฟนหรือเขาจะมาขอโอกาสจากคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะคนที่มีบุตรบริวารมีลูกแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกลูกของคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าหรือเห็นคุณค่าของเงินมากๆนะคะหรือเป็นคนที่เป็นเทพบุตรเทพธิดานะคะ เขามี เขาจะสามารถนำเงินหรือเอาสิ่งของที่มีค่านั้นมาให้กับคุณนะคะคือแบบเป็นได้ลูกดีว่างั้นเหอะนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สองถ้วย สำหรับคนที่เอ๊ะเมื่อไหร่จะเจอเนาะกับความรักหรือความสัมพันธ์ที่แบบเจอคนศีลเสมอกันสักทีอะไรเงี้ยมีโอกาสนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพิจิกจะได้เจอกับคนคนนี้นิสัยไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างศีลเสมอกันอะไรหลายๆอย่างคุณสองคนนั้นเข้ากันได้อย่างดีนะคะถ้าคุณเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเข้ากันได้ดีขนาดนี้คุยกันก็ดูถูกคอไลฟ์สไตล์ก็เหมือนกันศีลก็เสมอกันอีกอะไรเงี้ยนี่เป็นสัญญาณของรักแท้หรือว่าคู่แท้นั่นเองนะคะขอให้แบบจับสังเกตนะคะให้ดีๆนะคะแล้วมีบางคู่ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยนะคะความรักแฮปปี้มีความสุขดีนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปที่แบบ เอ่อบางทีนะคุณจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะระมัดระวังพอสมควรรัดเข็มขัดตัวเองค่อนข้างแน่นเลยในช่วงนี้นะคะจะไปลงทุนซะเป็นส่วนใหญ่ลงทุนเพื่อที่จะให้มันงอกเงยปีสองปีห้าปีสิบปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะชอบประมาณนั้นแต่จะไม่อยากจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรืออะไรมากจนเกินไปและการคบหาดูใจกับใครในชาวชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นคนที่จะดูคนไปเรื่อยๆนานๆไม่ได้ดูแบบปุบปับแล้วก็รีบคบรีบแต่งงานกันเลยไม่ใช่คุณจะค่อนข้างดูคน แล้วก็ดูแบบยาวๆด้วยนะใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าชาวราศีพิจิกเจ็บมาเยอะแล้วไงนะคะก็ไม่อยากเจ็บซ้ำๆก็อยากจะคบกับคนนี้แล้วก็ใช่แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวไปเลยอะไรประมาณนี้จึงต้องใช้เวลานะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ